อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี หนึ่ง รอบ หนึ่ง พงศ์กษัตริย์บทที่ สิบหกถึงสิบแปด ลูกาบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สี่สิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเอ็ด ประจำวันพุธที่ สี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ครับ หนึ่ง พงศ์กษัตริย์บทที่ สิบหก และพระวจนะของพระยาเวห์ได้มาถึงพระฮูบุตรฮานานี กล่าวโทษบาชาว่า ในเมื่อเราได้เชิดชูเจ้าขึ้นมาจากผงผงคลีและตั้งใจและตั้งเจ้าเป็นประมุขเหนืออิสราเอลประชากรของเรา แต่เจ้าได้ดำเนินตามทางของเยโรโบอัม และได้ทำให้อิสราเอลประชากรของเราทำบาป ทำให้เราโกรธด้วยบาปของเขาทั้งหลาย นี่แน่ บาชา เราจะกวาดล้างเจ้าและราชวงศ์ของเจ้าให้สิ้น และทำให้ราชวงศ์ของเจ้าเหมือนกับราชวงศ์ของเยโรโบอัมบุตรเนบัต ผู้ใดใน ผู้ใดในวง บาชาที่ตายในเมืองสุนัขจะกิน และผู้ใดที่ตายในทุ่งนานกในอากาศจะกิน ส่วนพระราชกิจอื่นๆของบาชาและสิ่งที่พระองค์ทรงทำและพระราชอำนาจของพระองค์ได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ และบาชาทรงล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์ และเขาฝังพระศพไว้ที่เมืองทีรซา และเอลาพระราชโอรสก็ขึ้นครองราชย์แทน ยิ่งกว่านั้นอีกพระวจนะของพระยาเวห์ก็ได้มา โดยผู้เผยพระวจนะเยฮูบุตรฮานานี กล่าวโทษอาบาชาและเชื้อพระวงศ์และเชื้อ และเชื้อวงศ์ของพระองค์ ทั้งเรื่องความชั่วทุกอย่างซึ่งทรงทำในสายพระเนตรของพระยาเวห์คือทำให้พระองค์กริ้วด้วยพระราชกิจแห่งพระหัตถ์ของพระราชาที่เป็นเหมือนกับราชวงศ์เฮโยโบเยโรโบอัมและเรื่องที่บาชาทรงทำลายราชวงศ์นั้นด้วย เอลาทรงปกครองอิสราเอลในปีที่ยี่สิบแห่งรัชกาลอาสากษัตริย์ของยูดาห์ เอลาพระราชโอรสของบาอาชาทรงเริ่มครองอิสราเอลในเมืองทีรซา และทรงครองอยู่สองปี แต่ซิมรีข้าราชการของพระองค์ซึ่งเป็นผู้บัญชาการของรถรบครึ่งหนึ่งของพระองค์ได้คิดกบฏต่อพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงประทับที่เมืองทีรซา พระองค์ทรงดื่มจนเมาในบ้านของอาราซา ผู้บัญชาการราชสำนักในเมืองทีรซา ซิมรีได้เข้ามาฟันพระองค์ ล้มลงและประหารพระองค์เสีย ในปีที่ยี่สิบเจ็ดแห่งรัชราชการอาสาพระราช พระราชาของยูดาห์แล้วก็ขึ้นเป็นกษัตริย์แทน และต่อมาเมื่อซิมรีทรงเป็นกษัตริย์ พอประทับบนบัลลังก์ก็ทรงประหารราชวงศ์ของบาชาเสียสิ้น พระองค์ไม่ทรงเหลือ พระองค์ไม่ทรงเหลือชายสักคนเดียวที่เป็นญาติสนิทหรือมิตรสหายของบาอาชาไว้เลย ดังนั้นซิมรีทรงทำลายของราชวงศ์ของ บาอาชาจนสิ้นตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งทรงกล่าวโทษบาอาชาโดยเยฮูผู้เผยพระวจนะเพราะบาปทั้งสิ้นของบาอาชาและบาปของเอลาพระราชโอรสของพระองค์ซึ่งได้ทรงกระทำและทรงทำให้อิสราเอลทำบาปด้วยทำให้พระ ทำให้พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลกริ้วด้วยเรื่องรูปเคารพส่วนพระราชกิจอื่นๆของเอเอลาและทุกสิ่งซึ่งทรงกระทำได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ ราชวงศ์ที่สามซิมรีทรงครองอิสราเอลในปีที่ยี่สิบเจ็ดแห่งรัชกาลอาสากษัตริย์แห่งยูดาห์ซิมรีทรงครองราชย์ได้เจ็ดวันในเมืองทีรซาส่วนไพร่พลได้ตั้งค่ายรบกับเมืองกิบเบโทนของคนฟิลิสเตีย เมื่อไพร่พลซึ่งตั้งค่ายอยู่นั้นทราบข่าวว่าซิมรีได้กบฏและได้ปลงพระชนม์พระราชาเสียแล้วคนอิสราเอลทั้งสิ้นจึง ตั้งอมรีผู้บัญชาการกองทัพให้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอลในวันที่ในค่าย อมรีและคนอิสราเอลทั้งสิ้นได้ขึ้นไปจาก เมืองกิบเบโทนเขาทั้งหลายเข้าล้อมเมืองทีรซาและต่อมาเมื่อซิมรีทรงเห็นว่าเมืองนั้นแตกแล้ว ก็เสด็จเข้าไปในป้อมของพระราชวัง ก็เสด็จเข้าไปในป้อมของพระราชวังและทรงเผาพระราชวังด้วยเสียด้วยไฟและสิ้นพระชนม์เพราะบาปซึ่งพระองค์ทรงทำทำไว้คือทรงทำชั่วในสายพระเนตรของพระยาเวห์ทรงดำเนินในทางของเยโรโบอัมและด้วยบาป ซึ่งพระองค์ทรงทำทรงนำอิสราเอลทำบาปด้วยส่วนพระราชกิจนอกนั้นของซิมารีรวมทั้งการกบฏของพระองค์ ทรงก่อได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ ราชวงศ์ที่สี่อมรีทรงปกครองอิสราเอลและประชาชนอิสราเอลได้แบ่งออกเป็นสองส่วนครึ่งหนึ่งของประชาชนติดตามทิฟนีบุตรกีนัทและยกท่านขึ้นเป็นกษัตริย์และอีกหนึ่งติดตามอมรีแต่ประชาชนที่ติดตามอมรีได้รบชนะประชาชนที่ติดตามทิฟนีบุตรกีนัททิฟนีจึงสิ้นชีวิตและอมรีก็เป็นกษัตริย์ในปีที่สามสิบเอ็ดแห่งรัชกาลอาสาพระราชาแห่งยูดาห์อมรีก็ได้เริ่มครองอิสราเอล และทรงครองอยู่สิบสองปีพระองค์ทรงครองในเมืองทีรซาหกปี สมาเรียเมืองหลวงใหม่พระองค์ทรงซื้อภูเขาสมาเรียจากเชเมอร์ด้วยเงินสองตะลันและทรงสร้างเมืองบนภูเขานั้นแล้วทรงขนานนามเมืองที่ทรงสร้างนั้นว่าสมาเรียตามชื่อของเชเมอร์ผู้เป็นเจ้าของภูเขานั้น อมรี อมรีทรงทำสิ่งชั่วในสายพระเนตร พระยาเวห์และทรงทำชั่วยิ่งกว่า บรรดากษัตริย์ผู้ที่อยู่ก่อนพระองค์เพราะพระองค์ทรงดำเนินตามทางทั้งสิ้นของเยโรโบอัมบุตรเดนัส เนบัตและตามบาปของพระองค์ซึ่งทำให้อิสราเอลทำบาปด้วยทำให้พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลกริ้วด้วยรูปเคารพทั้งหลายของพวกเขา ส่วนพระราชกิจอื่นๆของอมรี ซึ่งทรงทำและพระราชอำนาจซึ่งทรงสำแดงและบันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือและอมรีทรงล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์และเขาได้ฝังพระศพไว้ในกรุงซามาเรีย และอาหับพระราชโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์แทน อาหับทรงปกครองอิสราเอล ในปีที่สามสิบ แปดแห่งรัชกาลอาสาพระราพระราชาของยูดาห์อาหับพระราชโอรสของอมรีทรงเริ่มครองอิสราเอลและอาหับพระราชโอรสของอมรีได้ทรงครองอิสราเอลในกรุงซามาเรียยี่สิบสองปี และอาหับพระราชโอรสของอมรีได้ทรงทำชั่วในสายพระเนตรของพระยาเวห์ มากยิ่งกว่าบรรดาพระราชาที่อยู่ก่อนพระองค์ อาหับอภิเษกสมรสกับนางเยเซเบลและนมัสการพระบาอัลและต่อมาดูเหมือนว่าการที่พระองค์ทรงทำดำเนินการตามบาปของเยโรโบอัมบุตรเนบัตนั้นเป็นสิ่งเล็กน้อยพระองค์จึงทรงรับ เยเซเบลพระราชบิดาของเอชบาอัลพระราชาของ ชาวไซดอนมาเป็นมเหสีและไปปรนนิบัติพระบาอัลและนมัสการพระนั้นพระองค์ทรงตั้งแท่นบูชาพระบาอัล ในนิเวศของพระบาอัลซึ่งพระองค์ได้ทรงสร้างไว้ในกรุงซามาเรียและอาหับทรงสร้างพระอาเชราอาหับทรงทำการที่ทำให้พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลทรงพระพิโรธมากยิ่งกว่าพระราชาแห่งอิสราเอลทุก พระองค์ซึ่งอยู่ก่อนพระองค์ ในรัชกาลขององค์ชีเอลชาวเบธเอลได้สร้างเมืองเยริโคท่านได้วางรากฐานเมืองนั้นโดยต้องเสียอาบีรัมบุตรหัวปีของท่านและตั้งประตูเมืองโดยต้องเสีย เส เสกุบบุตรสุดท้องของท่านตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งตรัสทางโยชูวาบุตรนูน หนึ่งพงศาวดารบทที่สิบเจ็ด อาลียาพยากรณ์ว่าจะเกิดความแห้งแล้งอาลียาชาวทิชบีอาศัยอยู่ในเกรีเอเกรีอาดได้ทูลอาหับว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ซึ่งข้าพระบาทปรนนิบัติทรงพระชนม์อยู่แน่ฉันใดจะไม่มีน้ำค้างหรือฝนในปีเหล่านั้นเหล่านี้ฉันนั้น นอกจากตามคำของพระบาทและพระวจนะของพระยาเวห์มายังท่านว่าจงออกจากที่นี่ไปทางตะวันออกและซ่อนตัวข้างลำธารเคริตซึ่งอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนเจ้าจะดื่มน้ำจากลำธารและเราได้สั่งฝูงกาให้เลี้ยงเจ้าที่นั่น ท่านจึงไปและทำตามพระวจนะของพระยาเวห์ท่านไปอาศัยอยู่ข้างลำธารเคริต ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนฝูงกาก็นำขนมปังและเนื้อมาให้ท่านในเวลาเช้าและนำขนมปังและเนื้อในเวลาเย็นและท่านก็ดื่มน้ำจากลำธารและต่อมาอีกหลายวันลำธารก็แห้งเพราะไม่มีฝนในแผ่นดิน หญิงม่ายชาวซาเรฟัต และพระวจนะของพระยาเวห์มายังเอลียาว่าจงลุกขึ้นไปยังเมืองซาเรฟัตซึ่งขึ้นกับเมืองไซดอนและอาศัยอยู่ที่นั่นนี่นะเราได้สั่งหญิงม่ายคนหนึ่งที่นั่นให้เลี้ยงเจ้าท่านจึงลุกขึ้นไปยังเมืองซาเรฟัตและเมื่อมาถึงประตูเมืองนี่นะหญิงม่ายคนหนึ่งที่นั่นกำลังเก็บฟืนท่านจึงเรียกนางว่าขอเอาน้ำใส่ภาชนะมาให้ฉันสักหน่อยเพื่อฉันจะได้ดื่มขณะเมื่อขณะเมื่อนางจะไปอาบ จะไปเอาน้ำมาท่านก็เรียกนางและบอกว่าขอนำขนมปังใส่มือมาให้ฉันสักสักหน่อยหนึ่ง และนางตอบว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านพระองค์ทรงอยู่แน่ฉันใดดิฉันไม่มีขนมปังเลยมีแต่แป้งสักกำมือหนึ่งในหม้อและน้ำมันเล็กน้อยในไหดูสิดิฉันกำลังเก็บฟืนสองสามอันเพื่อจะเข้าไปทำขนมปังสำหรับตัวเองและลูกชายพวกเพื่อเราจะได้กิน ได้กินแล้วก็ตายแต่เอลียาบอกนางว่าอย่ากลัวเลย จงไปทำตามที่เธอพูดแต่จงขนมปังก้อนเล็กให้ฉันก่อนแล้วเอามาให้ฉันภายหลังจึงทำสำหรับตัวเธอและลูกของเธอเพราะพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าแป้งในหม้อนั้นจะไม่ขาดและน้ำมันในไหนั้นจะไม่หมดจนกว่าจะถึงวันที่พระยาเวห์ทรง ฝนลงมายังพื้นดินนางก็ไปทำตามคำสั่งของเอลียาแล้วนางและครอบครัวกับเอลียาก็รับประทานอยู่หลายวันแป้งในหม้อก็ไม่ขาด และน้ำมันในไหก็ไม่หมดตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งตรัสกับนางเอลียา เอลียาชุบชีวิตของบุตรชายของหญิงม่ายและต่อมาหลังจาก นี้บุตรชายของหญิงนั้นผู้เป็น เจ้าของบ้านก็ล้มป่วยและมีอาการสาหัสมากจนไม่มีลมหายใจเหลืออยู่แล้วนางจึงกล่าวแก่เอลียาว่าโอ้คนของพระเจ้าดิฉันทำอะไรให้ท่านท่านจึงมาหาดิฉันเพื่อฟื้นความผิดของฉันและทำให้ลูกของดิฉันตายแต่ท่านพูดกับนางว่าเอาลูกของเธอมาให้ฉันเถิดท่านก็นำเขาไปจากอ้อมอกของนางอุ้มขึ้นไปที่ห้องชั้นบนที่ท่านพักอยู่และวางเขาบนที่นอนของท่านเองและท่านร้องทูลพระยาเวห์ว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์และพระองค์ทรงนำเหตุร้ายมาเหนือ เหตุร้ายแล้วท่าน แล้วพระองค์ทรงนำเหตุร้ายมาเหนือหญิงม่ายที่ข้าพระองค์อาศัยอยู่ด้วยทีเดียวหรือโดยทรงประหารบุตร ของนางเสียแล้วท่านก็เหยียดตัวลงทับเด็กนั้นสามครั้งและร้องทูลพระยาเวห์ว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าข้าพระองค์ขอชีวิตของคนเด็กนั้นมาเข้าในตัวเขาอีกและพระยาเวห์ทรงฟังเสียงของเอลียาและชีวิตของเด็กนั้นมาเข้าในตัวเขาอีกและเขาก็มีชีวิตอีก และเอลียาก็อุ้มเด็กนั้นนำลงมาจากห้องชั้นบนเข้าไปในบ้านและมอบเขาให้มารดาของเด็กและเอลียาบอกว่าดูสิลูกของเธอมีชีวิตอยู่และหญิงนั้นพูดกับเอลียาว่าตอนนี้ดิฉันทราบแล้วว่าเป็นคนของพระเจ้าและพระวจนะของพระยาเวห์ จากปากของท่านเป็นความจริง หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบแปด เอลียากลับไปเฝ้าอาหับและหลายวันต่อมาพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงเอลียาในปีที่สามว่า จงไปปรากฏตัวต่ออาหับและเราจะส่งฝนลงมายังพื้นดินเอลียาก็ไปปรากฏตัวต่ออาหับเวลานั้นมีการกันดารอาหารอย่างหนักในซามาเรีย และอาหับรับสั่งเรียกโอบาดีผู้บัญชาการราชสำนักฝ่ายโอบาดีนั้นยำเกรงพระยาเวห์ยิ่งนักเมื่อเยเซเบลกำลังจัดผู้เผยพระวจนะของพระยาเวห์โอบาดีได้นำผู้เผยพระวจนะร้อยคนซ่อนไว้ตามถ้ำแห่งละห้าสิบคนและเลี้ยงเขาทั้งหลายด้วยอาหารและน้ำและหับ และอาหับตรัสสั่งโอบาดีว่าจงไปให้แผ่นดินจงไปให้ทั่วแผ่นดินไปยังธารน้ำพุทุกแห่งและไปยังลำธารทุกสายบางทีพวกเราจะพบหญ้าและรักษาชีวิตม้าและล่อให้คงอยู่ได้และไม่ต้องกำจัดสัตว์บางตัว ดังนั้นพวกเขาก็แบ่งพื้นที่กันเพื่อออกค้นหาอาหับเสด็จไปทางหนึ่งโอบาดีไปอีกทางหนึ่ง เมื่อโอบาดีกำลังไปตามหา เมื่อโอบาดีกำลังไปตามทางนี่แน่เอลียาได้พบเขาและโอบาดีก็จำท่านได้จึงซบหน้าลงพูดว่าเอลียาเจ้านายของข้าพเจ้าเป็นท่านเองจริงหรือและท่านก็ตอบ เขาว่าฉันเองจงไปบอกเจ้านายของท่านว่านี่แน่เอลียาอยู่ที่นี่ และเขากล่าวว่าข้าพเจ้าได้ทำผิดอะไรท่านจึงมอบข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่านไว้ในพระหัตถ์ของอาหับให้ประหารเสียพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดไม่มีประชาชาติหรือราชอาณาจักรใดที่เจ้านายของข้าพเจ้าไม่ได้ส่งคนไปเสาะหาท่านและเมื่อเขา ทั้งหลายกราบทูลว่าเขาไม่อยู่ที่นี่พะยะค่ะพระองค์ก็ได้ประชาชาติหรือราชอาณาจักร สาบานว่าเขาทั้งหลายไม่ได้พบท่านและตอนนี้ท่าน ท่านกล่าวว่าจงไปบอกเจ้านายของท่านว่านี่แน่เอลียาอยู่ที่นี่พอข้าพเจ้าไปจากท่านแล้วพระวิญญาณของพระยาเวห์จะพาท่านไปณที่ใดข้าพเจ้าก็ไม่ทราบฉะนั้นขอให้ข้าพเจ้าไปทูลกษัตริย์อาหับและพระองค์ทรงหาท่านไม่พบพระองค์ก็ทรงประหารข้าพเจ้าเสียและข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่านยำเกรงพระยาเวห์ตั้งแต่หนุ่มๆมาไม่มีใครเรียนท่านหรือว่าข้าพเจ้าได้ทำอะไรเมื่อเย เยเซเบลประหารผู้เผยพระวจนะของพระยาเวห์ข้าพเจ้าได้ซ่อนผู้เผยพระวจนะของพระยาเวห์ร้อยคนไว้ตามถ้ำแห่งละห้าสิบคนและเลี้ยงเขาด้วยอาหารและน้ำและตอนนี้ท่านบอกว่าจงไปบอกเจ้านายของท่านว่านี่แน่เอลียาอยู่ที่นี่พระองค์จะทรงประหารข้าพเจ้าเสีย และเอลียากล่าวว่าพระยาเวห์จอมทัพผู้ที่ข้าพเจ้าปรนนิบัติทรงพระชนม์อยู่แน่นอนฉันใดและข้าพเจ้าจะปรากฏตัวแก่อาหับในวันนี้แน่นอนฉันนั้นโอบาดีจึงเฝ้าอาหับและทูลพระองค์อาหับก็เสด็จไปพบเอลียา และต่อมาเมื่ออาหับทอดพระเนตรเห็นเอลียาอาหับก็ตรัสกับท่านว่า เจ้านี่เองหรือผู้ทำความลำบากให้อิสราเอลและท่านจึงทูลถามว่าข้าพระบาทไม่ได้ทำความลำบากแก่อิสราเอลแต่ฝ่าพระบาทและราชวงศ์บิดาของฝ่าพระบาท ต่างหากได้ทรงกระทำเพราะพวกฝ่าพระบาทได้ทอดทิ้งพระบัญญัติของพระยาเวห์และติดตามบรรดาพระบาอัล เพราะฉะนั้นขอทรงสั่งให้รวบรวมชนอิสราเอลทั้งสิ้นมาพบข้าพระบาทที่ภูเขาคาเมลทั้งผู้เผยพระวจนะของพระบาอัลสี่ร้อยห้าสิบคนกับผู้เผยพระวจนะของพระอาเชราสี่ร้อยคน ผู้รับประทานที่โต๊ะเสวยของพระนางเยเซเบล อาลียาชนะผู้เผยพระวจนะของพระบาอัลดังนั้นอาหับส่งทรงส่งข่าวไปยังคนอิสราเอลทั้งหมดและชุมนุมผู้เผยพระวจนะที่ภูเขาคาเมลและเอลียาก็เข้ามาใกล้ประชาชนทั้งปวง กล่าวว่าท่านทั้งหลายจะลังเลใจอยู่ระหว่างสองฝ่ายนี้นานเท่าไรพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าจงติดตามพระองค์แต่ถ้าพระอาบาเป็นก็จงตามท่านไปเถิดแต่ประชาชนไม่ตอบท่านสักคำเดียวแล้วเอลียาพูดกับประชาชนว่าข้าพเจ้าผู้เดียวเป็นผู้เผยพระวจนะของพระยาเวห์ที่เหลืออยู่แต่ผู้เผยพระวจนะของพระบาอัลมีสี่ร้อยห้าสิบคนให้พวกเขามอบวัวผู้สองตัวแก่พวกเราแล้วให้พวกเขาเลือกผู้วัวตัวหนึ่งสับเป็นท่อนๆวางไว้บนกองฟืนแต่อย่าใส่ไฟส่วนข้าพเจ้าจะเตรียมวัวอีกตัวหนึ่ง แล้ววางไว้บนฟืนและไม่ใส่ไฟแล้วท่านทั้งหลายจงร้องออกพระนามว่าพระเจ้าของท่านส่วนข้าพเจ้าจะร้องออกพระนามพระยาเวห์พระองค์ไหนตอบด้วยไฟพระองค์นั้นแหละเป็นพระเจ้าแท้และประชาชนทั้งปวงก็ตอบว่าอย่างที่พูดก็ดีแล้วแล้วเอลียาพูดกับพวกผู้เผยพระวจนะของพระอาบันว่าจงเลือกวัวผู้ตัวหนึ่งสำหรับพวกท่านและตระเตรียมก่อนพระพวกท่านมีมากจึงร้องออกพระนามพระเจ้าของท่านแต่อย่าใส่ไฟเขาทั้งหลายก็เอาวัวผู้ที่มีคนให้มาและเขาทั้งหลายก็จัดเตรียมและร้องออกพระนามพระบาอัลตั้งแต่เช้าจนเที่ยงกล่าวว่าพระอามันขอตอบเราเถิดแต่เขาไม่มีเสียงและไม่มีใครตอบ แล้วพวกเขาก็เต้นขโยกเขยกอยู่รอบแท่นซึ่งเขาได้สร้างขึ้นนั้นเมื่อถึงเวลาเที่ยงเอลียาก็เย้ยเขาทั้งหลายว่าร้องให้ดังๆสิเพราะท่านเป็นพระเจ้าท่านกำลังภาวนาอยู่หรือท่านกำลังถ่ายทุกข์หรือท่านไปเที่ยวหรือบางทีท่านกำลังหลับอยู่และจะต้องปลุก เขาทั้งหลายก็ร้องเสียงดังและเชือดเฉือนตัวเองตัวเองตามธรรมเนียมตามธรรมเนียมของเขาด้วยดาบและหลาวจนเลือดไหลพุ่งออกมาตามตัวและเมื่อผ่านเที่ยงวันไปแล้วพวกเขาก็พร่ำเผยพระวจนะต่อไปจนถึงเวลาถวายบูชาตอนเย็นแต่ไม่มีเสียงไม่มีใครตอบไม่มีใครฟัง แล้วเอลียาพูดกับประชาชนทั้งสิ้นว่าจงเข้ามาใกล้ผู้ใกล้ข้าพเจ้าและประชาชนทั้งหลายก็เข้ามาใกล้ท่าน และท่านก็ซ่อมแท่นบูชาของพระยาเวห์ที่ถูกทำร้ายลงนั้น เอลียานำศิลาสิบสองก้อนมาตามจำนวนเผ่าบุตรชายของยาโคบยาโคบผู้ซึ่งพระวผู้ซึ่งพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงว่าอิสราเอลจะเป็นชื่อของเจ้าและท่านได้สร้างแท่นบูชาด้วยศิลาเหล่านั้นในพระนามของพระยาเวห์และท่านได้ขุดร่องใหญ่รอบแท่นพอจุน้ำได้ประมาณสิบสี่ลิตรและท่านก็วางฟืนไว้เป็นระเบียบและสับวัวนั้นเป็นท่อนๆและวางไว้บนกองฟืนและท่านกล่าวว่าจงเติมน้ำให้เต็มสี่ไหแล้วเทลงบนเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและบนกองฟืนและท่านกล่าวว่าจะทำครั้งที่สองและเขาก็ทำและเขาก็ทำครั้งที่สองและท่านกล่าวว่าจงทำครั้งที่สามและเขาก็ทำครั้งที่สามและน้ำไหลรอบแท่นบูชาและและท่านใส่น้ำเต็มร่องด้วยและต่อมาเมื่อถึงเวลาถวายบูชาเอลียาผู้เผยพระวจนะก็เข้ามาใกล้ทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและอิสราเอลขอให้เขาทราบเสียทั่วกันในวันนี้ว่าพระองค์คือพระเจ้าในอิสราเอลและข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์และข้าพระองค์ได้ทำสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้นตามพระดำรัสของพระองค์ แต่ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงตอบข้าพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์เพื่อชนชาตินี้จะทราบว่าพระองค์คือพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์ทรงหันจิตใจของเขาทั้งหลายกลับมากลับมาอีกแล้วไฟของพระเยพระยาเวห์ก็ตกลงมาและเผาเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และฟืนหินและผงคลีและลามเลียน้ำในร่องจนแห้งและเมื่อประชาชนทั้งหมดได้เห็นพวกเขาก็ซบหน้าลงร้องว่าพระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและเอลียาพูดเขาทั้งหลายว่าจงจับผู้เผยพระวจนะของพระบาอัลอย่าให้หนีไปได้สักคนเดียวและประชาชนก็ไปจับพวกเขาและมาและเอลียาก็นำพวกเขามาที่ลำธารสิ คีโชนและฆ่าเขาเสียที่นั่น ความแห้งแล้งสิ้นสุดลงเอลียาทูลอาหับว่าขอเชิญเสด็จขึ้นไปเสวยและดื่มเถิดเพราะมีเสียงฝนกระหึ่มมาอาหับก็เสด็จขึ้นไปเสวยและดื่มแต่เอลียาขึ้นไปอยู่ยอดภูเขาคาร์เมลท่านก็โน้มตัวลงถึงลงถึงดินซบหน้าระหว่างเขา ระหว่างเขาและท่านสั่งคนให้ใช้ของท่านว่าจงลุกขึ้นมองไปทางทะเลเขาก็ลุกขึ้นมองและตอบว่าไม่มีอะไรเลยและท่านบอกว่าจงไปดูอีกจงไปดูอีกเจ็ดครั้ง และต่อมาถึงครั้งที่เจ็ดเขาก็บอกว่าดูสิมีเมฆก้อนหนึ่งเล็กเท่าฝ่ามือ คนขึ้นมาจากทะเลและท่านก็บอกว่าจงไปทูลอาหับว่าขอทรงเตรียมราชรถและเสด็จลงไปเพื่อพระองค์จะไม่ติดฝน และต่อมาอีกครู่อีกครู่หนึ่งท้องฟ้าก็มืดไปด้วยเมฆและลมและมีฝนหนักอาหับก็ทรงรถเสด็จไปยังเมืองอิสราเอลและพระหัตถ์ของพระยาเวห์หนุนกำลังเอลียาและท่านก็คาดเอวของท่านไว้และวิ่งเดินหน้าอาหับไปถึงทางเข้าเมืองยิสราเอล อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบลูกาบทที่ยี่สิบสองข้อที่สี่สิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเอ็ดครับ การทรยศและการจับกุมพระเยซู พระองค์ตรัสยังไม่ทันขาดคำนี่นะมีคนจำนวนมากและคนที่ชื่อยูดาสซึ่งเป็นคนหนึ่งในสาวกสิบสองคนนั้นนำหน้าพวกเขามายูดาสเข้ามาใกล้พระเยซูเพื่อจูบพระองค์แต่พระเยซูตรัสถามเขาว่ายูดาส ท่านจะมอบบุตรมนุษย์ด้วยการจูบหรือ เมื่อพวกสาวกของพระองค์เห็นว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจึงทูลถามพระองค์ว่าพระองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้พวกข้าพระองค์เอาดาบสู้ไหม คนหนึ่งในพวกสาวกฟันทาสคนหนึ่งของมหาปุโรหิตถูกหูข้างขวาขาดแต่พระเยเวตรัสว่าพอเสียทีเถิดและพระองค์ทรงแตะต้องใบหูของคนนั้นและทรงรักษาเขา พระเยซูตรัสกับพวกหัวหน้าปุโรหิตพวกนายทหารรักษาพระวิหารและพวกผู้ใหญ่ที่ออกมาจากพระองค์นั้นว่าพวกท่านเห็นเราเป็นโจรหรือจึงได้ถือดาบถือตะบองออกมาเวลาที่เราอยู่กับพวกท่านในบริเวณพระวิหารทุกวันท่านไม่ยอมยื่นมือออกมาจับเราอย่างไรก็ตามนี่น่าเป็นเวลาของพวกท่านและเป็นอำนาจของความมืด เปโตรปฏิเสธพระเยซูพวกเขาจับพระองค์พาเข้าไปในบ้านของมหาปุโรหิตเปโตรติดตามพระองค์ไปห่างๆเมื่อพวกเขาก่อไฟที่กลางลานบ้านและนั่งลงด้วยกันแล้วเปโตรก็นั่งอยู่ท่ามกลางพวกเขามีสาวใช้คนหนึ่งเห็นเปโตรนั่งอยู่ในแสงไฟจึงต้องมองและพูดว่าคนนั้นอยู่กับเขาด้วยแต่เปโตรปฏิเสธว่าหญิงเอ๋ยคนนั้นข้าไม่รู้จัก สักครู่หนึ่งก็มีอีกคนหนึ่ง เห็นเปโตรจึงพูดว่าเจ้าเป็นคน ของพวกนั้นด้วยเปโตรจึงกล่าวว่า พ่อหนุ่มเอ๋ยข้าไม่ได้เป็นต่อมาประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงก็มีอีกคนหนึ่ง ยืนยันอย่างมั่นใจว่าต้องใช่แน่คนนี้อยู่กับเขาด้วยเพราะเป็นชาวกาลิลีแต่เปโตรพูดว่าพ่อหนุ่มเอ๋ยที่ท่านพูดนั้นข้าไม่รู้เรื่องเมื่อเปโตรกำลังพูดยังไม่ทันขาดคำทันใดนั้นไก่ก็ขัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรง เหลียวดูเปโตรและเปโตรก็ระลึกถึงคำของพระองค์ ผู้เป็นเจ้าตรัสกับเขาว่าวันนี้ก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเราสามครั้งและเปโตรก็ออกไปข้างนอกร้องไห้ด้วยความทุกข์ใจ การเยาะเย้ยและการโบยตีพระเยซูพวกที่คุมพระเยซู ก็เยาะเย้ยโบ เยาะเย้ยโบยตีพระองค์ และเมื่อพวกเขาเอาผ้าผูกมิดพระเนตรของพระองค์แล้วพวกเขาก็ถามว่า ทำนายซิว่าใครตบเจ้าแล้วพวกเขายังพูดคำหยาบช้าต่อพระองค์อีกหลายอย่าง พระเยซูทรงอยู่ต่อหน้าสภายิวเพราะพอรุ่งเช้าพวกผู้ใหญ่ของประชาชน กับพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์ก็มาประชุมกันเขาพาพระองค์เข้าไปในสภาของพวกเขาและพูดว่า ถ้าเจ้าเป็นพระคริสต์ ขอจงบอกเราแต่พระองค์ทรงตอบกลับว่าถึงเราบอกพวกท่านท่านก็ไม่เชื่อ เรา และถึงเราถามท่านท่านก็ไม่ตอบเราอย่างไรก็ตามตั้งแต่บัดนี้ไปบุตรมนุษย์จะนั่งด้านขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ พวกเขาทุกคนจึงถามว่าพระเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าหรือ เจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าหรือพระองค์ทรงตรัสกับพวกเขาว่าก็ท่านพูดแล้วว่าเราเป็นพวกเขาจึงพูดว่าเราต้องการพยานอะไรอีกเพราะว่าเราได้ยินจากปากของเขาเองแล้ว